<coughs> ว่าด้วยเรื่องของการมีรถสี่ประตูนะ เราจะต้องแสดงความเป็นเจ้าของ เป็นอะแสดงความเป็นเจ้าของยังไง เราขับรถเป็นใหม่ๆ เราขับรถเป็นใหม่ๆ เราก็ต้องอยากไปไหนมาไหน ใครจะไปไหนมาไหนนี่เราต้องถาม เดี๋ยวเราพาไปเองอะไรนะ เราจะต้องพาไปเอง ลุงศิลป์สวัสดีค่ะ เราจะต้องพาไปเองค่ะนะ เพราะเพื่อที่อะไรเป็นการหัดขับรถด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไปไหนมาไหนก็จะแสดงความเป็นเจ้าของรถโดยการไปจอดในที่ชุมชน ไปจอดในที่คนเยอะๆ ไปจอดตามตลาด ไปจอดตามตลาดที่ชุมชนคนเยอะๆนะ แล้วก็ลดกระจกลง นะ ฟังนะ ลดกระจกลง แล้วก็ยื่นหน้าออกไปนิดนึง แล้วก็เปิดเพลง <laughs> ให้คนได้เห็นว่าเราเป็นเจ้าของรถสี่ประตูคันโก้ <laughs> กูจักก็เคยได้ยินนี่ล่ะ <laughs> การแสดงความเป็นเจ้าของรถ เพื่อที่อยากจะให้คนรู้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของรถสี่ประตูคันนี้นะ คันเป็นล้านนะจ๊ะ สี่ประตูคันนี้คันเป็นล้านนะจ๊ะ นะ เวลาจะจอดต้องดูด้วยนะ ต้องดูด้วยว่า คนเยอะหรือเปล่า เป็นที่ชุมชนหรือเปล่า ถ้าไม่มีคนห้ามจอด ห้ามทำแบบนี้ <laughs> ห้ามทำแบบนี้ มันว่าต้องไปจอดหม่องคนหลายๆ <laughs> จอดคนหลายๆ แล้วก็ค่อยๆ ลดกระจกลง กดจืดลง แล้วก็ยื่นหน้าออกไปนิดนึง มองซ้าย <laughs> มองขวา เพิ่มเสียงเพลง <laughs> ให้คนสนใจ ให้คนหันมามอง <laughs> ว่าคนคนนี้คือเจ้าของรถสี่ประตูจ้ะ คนคนนี้คือเจ้าของรถสี่ประตู นะ <laughs> ย่านกะบ่ฮู้นั่นนะ <laughs> โอ้โห จังแม่นขี้อวดขี้อ้าง <laughs> มันเว้ามันเองเด้นี่ มันบ่เคยมี <laughs> มันเว้าของมันเอง ในนิทานอีหยวกเน่ามันมาพูดแบบนี้เอง ข่อยฟังแล้ว เอ้า มึงย่านคนบ่ฮู้ปานนั้นบ่ว่ารถคันนี้เป็นของมึงนั่นนะ <laughs> คนบ่เคยมี บ่ แม่นบ่ <laughs> นะ มันว่าจังซี่อีหลีคุณสุพล <laughs> โอ้ยเนาะว่า สมพอละแม่ <laughs> สมพอละแม่ <laughs> สมพอละแม่เนาะ กูว่า มึง อันเปิดเครื่องเสียง เปิดเพลงข้างในน่ะ มึงย่านคนบ่ได้ยินนำบ่ เป็นหยังคือลดกระจกลง มึงย่านคนบ่ฮู้ว่ารถคันนี้เป็นรถมึงซั่นติ <laughs> กูเข้าใจแล้ว <laughs> กูก็นึกว่ามึงอยากให้คนฟังเพลงนำพี่นิรนามสวัสดีค่ะ กูก็นึกว่ามึงอะอยากให้คนได้ฟังเพลงด้วยอ๋อจุดประสงค์ก็คือที่รถกระจกคือ อยากให้คนข้างล่างหรือว่าข้างนอกนี่ เห็นหน้าเห็นหนังหน้ามึงว่าเป็นมึงนี่เป็นคนเป็นเจ้าของรถเหรออ๋อ กูก็ว่าอยู่ เออ เออ จังแมนคัก กูก็ว่า เออ มึงเป็นอย่าง เออ มึงบ่ย่านเปลืองแอร์สันติขับรถไป เปิดเพลง เปิดรถกระจกให้คนได้ยินนำบ่เออ ให้เห็นหน้าคนขับว่านี่รถกูเด้อ กูมีรถขี่เด้อ เออ นะ ค่ะ เข้าใจซะเอลี่แม่นบ่หนูเลยว่ามันอยากให้คนฟังเพลงนำเด้มันบ่แม่นเนาะเออ มันอยากให้คนเห็นว่ามันน่ะเป็นคนขับ เออ เป็นเจ้าของรถจะดี <laughs> จังสี่ก็มีเนาะ นะ จังสี่ก็มี แล้วแต่ต้อง แล้วเวลาไปจอดจะต้องเลือกด้วยนะ เลือกสถานที่ด้วยนะ เออ เลือกสถานที่ยังไง เลือกสถานที่แหล่งชุมชนที่คนพลุกพล่านที่คนเยอะๆ อยากมีนำจักคันเด้เนาะเออ พี่ลินน่าเออ คันว่ามีแล้วมันยากปานนั้นกันย่านแต่คนบ่ฮู้ว่าเป็นรถเจ้าของก็บ่เอาซะดอก <laughs> เออ นะขี่รถไปก็ยังยากย่านเขาบ่ฮู้อีก ว่าเป็นรถเจ้าของอีก เออ กุญแจอยู่ในมือเจ้าของเล่มรถอยู่ในมือเจ้าของก็ยังย่านแต่เขาบ่ฮู้ว่ารถเจ้าของอยู่ <laughs> งงกะตักกะมัน <laughs> จ้าเออย่ำไปย่ำมากับรถก็มาจอดอยู่เฮือนอยู่ <laughs> เนาะเออ ยังอยากแสดงตัวตนความเป็นเจ้าของขนาดนั้นเลยเออค่ะ สวยที่สุด <laughs> สวยที่สุด ว้ามือนี่นะ มีการโพสต์นะคะ ของอีหงอกนะ มือนี่หรือมือวานวะเออ ลูกสาวนอกไส้ส่งรูปไปให้แม่นอกไส้เบิงลูกสาวนอกไส้ส่งรูปไปให้แม่นอกไส้ดูในการตัดผมให้สั้นลง นะอ้างรถน้ำตีอ้าง เออเว้าเองนี่มันเว้าเองนี่อีหยวกนะมันเว้าเองเนี่ยนี่หนูเอามาเว้านี่เว้าต่อนี่ นะในนิทานนี่นะอันลูกนอกไส้ส่งรูปไปให้แม่เบิงในไลน์ส่งรูปไปให้แม่เบิงในไลน์บัดที่นี่ก็ใส่คำถามกับแม่ว่า แม่แม่ หนูไม่สวยตรงไหนคะว่าซันเดหนูไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง เพิ่นว่าจังสี่เด้เออ บัดที่นี่แม่เฮ็ดจังได <laughs> แม่เอามาโพสต์ต่อ แม่เอามาโพสต์ต่อ แล้วเห็นรู้ไหมว่าแม่วงตรงไหน <laughs> <laughs> รู้ไหมว่าแม่วงตรงไหน แม่ใช้หมึกสีแดงวงตรงหน้า <laughs> โอ้ย ข่อยละยังหัว เออ แม่ ผัดในคำตอบนะ บอกว่า ยิ้มสดใสนะคะ เออ คือเพิ่นตอบกันนะ แต่ว่ามีการเอาอันหมึกสีแดงวงตรงหน้า ลูกถามว่า แม่ แม่ หนูไม่สวยตรงไหน เอาปากกามาวง <laughs> ข่อยละอยากหัว บัดเอามาโพสต์ เอามาโพสต์ว่าแม่วงหน้า หมดหน้าเลย สิบอกว่าตรงใดล่ะ บ่สวยตรงใดล่ะ ได้เห็นหรือยังลูกน้องไส้ ได้เห็นหรือยังว่าแม่วงตรงไหน <laughs> เออ ได้เห็นหรือยังว่าแม่วงตรงไหนจ๊ะ <laughs> เออ นะ ข่อยก็หัวตอนนี้ล่ะ แม่นบ่ <laughs> โอ้ย จักมันตั้งใจหรือว่ามันอะไรยังไงนะ แต่ว่าอีหงอกนี่มันชอบชี้เป้านะ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันจะเป็นคน มันไม่ใช่คนโง่นะ อีหงอกนะ อีหงอกมันไม่ได้เป็นคนโง่นะ เออ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันมีนัยยะนะ อันเรื่องที่มันเอามานำเสนอแต่ละอย่างน่ะ นะ มันมีนัยยะของมัน มันบ่ได้แม่นคนโง่เลย อีหงอกนะ แม่เป็นคนชัดเจนค่ะ <laughs> คนมีเขาไม่อวด คนอวดเขาไม่เคยมีใช่ไหม <laughs> ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มารวมเด้อ นะ รอบดึก รอบดึกนะคะ วันนี้ แม่น คนมีเขาบ่อวดดอก คนอวดกับเขาบ่เคยมี <laughs> เว้าถูกต้องอยู่ค่ะ เออ คือมันสองคนบ่ได้อยู่โลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นบ้า แม่นบ่ จะแม่นคักเนาะ เออ <laughs> คัก คักอยู่สองแม่ลูกนี่ <laughs> หัวจนว่าข่อยก็ได้ <laughs> เออ แม่ แม่ หนูไม่สวยตรงไหน เอาปากกามาวง <laughs> แม่ก็เอามาโพสต์ <laughs> เอามาโพสต์ชุมชน <laughs> เออ หนึ่งคืออะไร หนึ่งคืออย่าให้โลกรู้ว่าฉันติดต่อกับลูกสาวฉันอยู่นะ เออ ฉันมีหลังบ้านกับลูกสาวฉันนะ <laughs> สอง เอามาประจาน เออ ประจานลูกเจ้าของว่า เออ อย่างสี่มึงก็ยังมากล้าถามกูเนาะว่ามึงบ่สวยตรงไหน เออ กูก็กาให้เลยจ้า หมดใบหน้านะจ้า เออ นั่นละคือคำตอบ <laughs> เออ โอ้ย คักๆ